มีความสุขมากๆนะครับแข็งแรงเป็นเด็กดีนะครับขอให้มีความสุขในทุกขณะทุกๆวันยิ้มได้แล้วหัวเราะทุกๆวันนะลูกนะ แม่อวยพรแม่อวยพร
ขอให้พร้อมเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตานะคะ
มองยีราฟแล้ว
ให้น้องพร้อมมีแต่ความสุขอายุมั่นขวัญยืน
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ครับ
เป็นที่รักของย่าเป็นที่รักของทุกคนนะลูกโตไวๆนะลูก
คุณปู่ครับ
แข็งแรงนะลูกแข็งแรงสนุกสนุกสนุก
Happy birthday to you. มากับปะ มากับปะมากับปะไอ้ยะ ไอ้ยะ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพร้อมครับมองกล้องหน่อย สวัสดีครับไฮไฮ ไฮไฮ วันนี้วันเกิดใครครับ วันนี้วันเกิดพร้อมเอง หนึ่งขวบแล้วครับวันนี้มาในธีมอะไรครับลูก มาในธีมอะไรครับซาฟารี อายาซาฟารี
Birthday boy
เย้มิสเตอร์ทีม ฮัลโหลแฟนมาแล้ว อิกาปู
งง
งง
เด็กๆจ้า
เย้เด็กๆจ๊ะ
จ้า
พร้อมชอบกินขนม ปัง
ตั้งใจตั้งใจ ไม่บัง
เออ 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 อะไร อ่ะคือ
มา
ว้าว ดึม นั่งเหรอ
ใช่
อ่ามามามา การจะไม่คว่ำใช่ไหมนี่วางมัน ออกมาดีแล้วใช่ไหมกลัวแบบนั่งแล้วกลัวห่วงลูกไม่ใช่อะไรหรอกแบบนั่ง ขนมปัง ขนมปัง
เอามามองกล้องเร็ว
ตาตา
ไอยิ้มไอปู
แน่นอน ย่า
พูดเรียกย่าด้วย
ย่า
แจกเงินเลย
ดึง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  ขนมปัง โอเคสองสามน่ารักแล้ว หนึ่งขวบแล้วนะครับ
ปูปู เออเรียกปู่ดิ ปูปู
ปู
ไม่เอา
ไหม
เอาปู
ครับขนม ปัง ขนมมองกล้องมองกล้อง เราเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยมเลย
เยี่ยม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 เลย
มัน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 เป็นทอด
มัมมัมด้วย
อ้าว
เก่งจัง เก่งจังเลย เก่งจังเลยอร่อยอร่อยอร่อยเยี่ยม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 เลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะ
โอ้ยอย่างเงี้ยลูก
ปังปังปัง ปัง
ปังปังปัง
ปังปัง
อ่ายังไม่ไหวว้าว มามาอังไง อังไง อังไงครบหนึ่งขวบแล้วครับ เดี๋ยวป๊าป๊ามามากินข้าวเสร็จก็จะเป่าเค้กครับ อันนี้ธีมอะไรเนี่ย
ซาฟารี
ซาฟารี
เพราะความชอบสวนสัตว์ไงความชอบไปดูซาฟารีเวิลด์ ก็เลยเป็นธีมซาฟารีค่ะ
ใช่ไหมครับ
ขนสัตว์มาให้จีจี lion สิงโต zebra
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับลูก ชอบเออชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์เบอร์
แม่ happy
เด็กไม่รู้เรื่องหรอก เด็กรู้เรื่องไปยีราฟอย่างเดียว
จีจี
ใช่เดี๋ยว เค้กที่แม่ทำให้ลูกจริงๆก็คือเหมือนทำให้ตัวเองอยากเล่นอย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่ใช่พร้อมชอบยีราฟ
อ่ะเล่าไปเล่าไปไปชอบยีราฟยังไง
เวลาไปแบบสวนสัตว์เขาก็จะชอบเรียกว่าจีจี เวลาเรียน เอ บี ซี อ่ะพอถึงตัว G มันก็จะ จี จี เขารู้ว่า G คือยีราฟ
คิดไปเอง
เอาตรงไหนดีอ่ะ เนี่ยนี่ภูมิใจเสนอสุดนี่แม่ทำเอง ดี ไอ วาย สุดๆติดเองกับมือ ทุกกระบวนการ
ไม่ได้ทำ เทียน มี
เค้กน่ารักนะ
อ่าเค้ก
แวบ
เย้
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ้ อ่า
เป่าเร็ว
เ
หนึ่งสองสาม
เป่าเร็วมาทำให้นะ
โอ้โอ้โอ้
มีความสุขมากๆนะครับ แข็งแรงเป็นเด็กดีนะครับ ขอให้มีความสุขในทุกขณะทุกๆวันยิ้มได้แล้วหัวเราะทุกๆวันนะลูกนะอ่ะแม่อวยพรแม่อวยพร
เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เมตตานะคะ
มองยีราฟแล้ว
ให้น้องพร้อมมีแต่ความสุข อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคน
โอ้พนมมือ
สุขภาพแข็งแรง สาธุสาธุค่ะ
อ่ะคุณย่าครับ คุณย่าครับ
แข็งแรงนะลูกนะ เป็นที่รักของย่าเป็นที่รักของทุกคนนะลูกโตไวๆนะลูก
อ่ะคุณ
แข็งแรงนะลูกแข็งแรงสนุกสนุกสนุก ยิ้มแย้มทุกวันนะลูกนะ
โอเคอ่ะ Happy birthday to you
พอไม่พอเลย
โอเค มองแล้วพร้อมมองแล้ว
ยาวนานเลยนะ
เฮ้ยคุณย่าให้ของ คุณย่าให้ของ คุณย่าให้ของ รับเลย รับเลยลูก
อะไรอยู่ข้างใน
เฮ้ย
โอ้โห
เอาถ้าจะพันเกาะเอาเราก็จะมี
เขย่า
เขย่าเขย่า
อ่ะอย่างนี้เอาละ
ไม่ยอมใส่
พลอยพลอยลองคนดูก็ได้ลูกไม่ยอมนะลูก
ใส่เอาเรื่องเอาชัยใส่เอาเรื่องเอาชัย
อืมอันนี้ของอาอันนี้ของอาอาแม่เจมให้ครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยพร้อมเอง
ว้าวน่ารักอะดูดิ
พร้อมเอง
เบบี้พร้อมโอเคเพื่อนมาหาใครมามาเร็วป้าบีให้ของขวัญแล้วอยู่ที่บ้านพร้อมขี่ทุกวันเลยครับ
ใช่ ผมชอบมากเลย
ชอบมาก
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยไดโนเสาร์รถไดโนเสาร์
ยิ้มหวานๆ
พิเศษดูสิดูสิดูพี่พร้อมดูพี่พร้อม
เบาลูกเบาลูก
โอ้
อ่าวันนี้วันเกิดพร้อมครบหนึ่งขวบนะครับสุดท้ายก็อ่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อวยพรน้องพร้อมกันมาได้ในคอมเมนต์อันนี้นะฮะเริ่มจะงอแงแล้วเริ่มง่วงแล้วนะครับก็ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะครับในทุกๆวินาทีเลยนะครับเป็นเด็กดีเป็นความภูมิใจของตัวเองแล้วก็ทุกๆคนรอบตัวมีแต่คนรักนะครับ
เริ่มง่วง
นะคะ
แล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับยิ้มและหัวเราะในทุกวันเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ
ค่ะเป็นเด็กดีนะครับป๊าป๊ามามีรักพร้อมที่สุดในโลกเลย
อืม โอเคถ้างั้นเอาไว้แค่นี้นะ
โอเค
เสื้อทีมเสื้อทีม
ปิดคลิปละนะครับ happybirthday น้องพร้อมด้วยนะจ๊ะ
ไปเร็วพร้อมพร้อม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายพร้อมบ๊ายบายบ๊ายบาย
พร้อมเองบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายยัง
พร้อมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไงครับปิดคลิปยังไง
บ๊ายบายก่อน
พร้อมครับปิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
คลิปยังไงบายบา
บ๊ายบ
าย
ย
าย
บายบาย
บ๊ายบาย사 랑 해요.